วันนี้วันแบบสบายชิลๆเฟิร์นก็จะมาคาเฟ่นะคะ เขาบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่ให้ paint เค้กเองได้ หนึ่งชุดจะราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะ เขาก็จะให้อุปกรณ์มาครบแบบนี้เลย แล้วก็วิปครีมเราสามารถเติมได้ไม่อั้น สีของเขาค่อนข้างเข้มข้นมากนะคะ เขาบอกว่าเวลาหยดอ่ะให้ใช้แค่ หนึ่งถึงสอง หยดพอ เพราะว่าสีมันจะแบบเข้มมากๆ ทีเนี้ยถ้าเราใส่เยอะไปมันจะแก้ยาก เวลาเคยเห็นแบบเขาทำเค้กอะตอนที่เขาปาดเค้กดูเหมือนจะง่ายใช่ไหม แต่พอเรามาทำจริงๆคือยากมาก ทำยังไงก็ไม่เรียบ จริงๆ อันนี้เฟิร์นรู้สึกว่ามันสวยแล้วนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเป็นคนชอบกินเค้กที่แบบมีครีมเยอะๆ ก็เลยอยากเพิ่มครีมเข้าไปอีก ทีนี้ทำไปทำมากลายเป็นว่ามันดูแบบมันดูเยอะอะ <laughs> มันกลายเป็นครีมเต็มไปหมดเป็นแบบนี้ <laughs> ดูมั่วๆไงก็ไม่รู้อะโต๊ะก็คือแบบเลอะมาก
มือเยอะมากเลยอะ
ไหน มันก็จะเป็นแบบนี้ มันดูมั่วๆอยู่นะหนูว่า
มั่วแต่ก็ดูสวยไงมันก็ดูแบบ เป็นดอกดอก สวยอะ เฟิร์นสวยเออทำยึกเออไม่ทำยึกยึกยักยัก จิ้มจิ้ม
โอ้เน้นครีมค่ะ <laughs>